อือหือมันจั่วโค้งกูชนะไปอีกแล้วซิไม่ต้องจั่วเลยตรงนี้ <laughs> ตานี้นะครับใครที่ติดติดเหล้าติดสุราติดสารเสพติดไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าเราจะลงแดงนะ <laughs> อย่าป๊อกโอ้โหโอเคมันห้าแต้มกูขอโกงขอโกงเนี่ย ป๊อกข้าว ตรงนี้ขวัญใจตัวเดิมรับประทานทั้งโต๊ะ กลุ่มเอ่อ Open Chat ของเรานะครับเพื่อนๆตรงนี้ เจ็ดต่อสามจริงๆด้วยว่ะเพื่อนๆทำไมมันแม่นขนาดนี้วะกูขอร้องนะแจมโบขาวจั๊วนะครับ <laughs> โอเคแบบนี้มีกำลังใจในการแทงนะครับเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่พลาดสักไม้เลยกำไรมา สี่พัน คุณผู้ชมแบบโอ้โหโคตรเวอร์สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมากับเทคนิคเดิมนะครับเทคนิคหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับตรงนี้ด้วยทุนสามร้อยบาทสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะครับมานะครับแล้วตอนนี้เรามี Open Chat แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะแชร์เทคนิคการเดินเงินหรือเทคนิคการมองเขาไพ่ต่างๆนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับบอกว่าขอขอเข้ากลุ่มไลน์นะครับของหลอนชักไพ่นะครับแล้วก็ใครอยากที่จะเข้ากลุ่มไลน์นะครับของแอดมินพารวยนะครับผมนะที่พี่แกพานำเล่นที่เข้าบวกแบบเยอะๆนะครับก็กดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายสล็อตนะครับเรามีกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์เกมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พี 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 จี Joker เรามีบอกหมดเลยที่ลิงก์ปักหมุดเช่นกันครับเป็นกลุ่ม Telegram ของ แอท จี Channel นะครับนะโอเควันนี้เพื่อนๆทุนสามร้อยบาทมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาเงินกลับบ้านได้ไหมนะครับจะเอาไปได้สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆด้วยเทคนิคเดิมนะครับการดูเขาไพ่นะให้ดูแต้มฝั่งที่ชนะนะครับตาล่าสุดถ้าชนะด้วยแต้มหนึ่ง สอง สามหรือเจ็ดแต้มให้แทงฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าชนะด้วยแต้มสี่ ห้า หก แปดหรือเก้าให้แทงฝั่งเดิมโอเคเรามาดูกันนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับแดงชนะด้วยปอกเก้าถูกไหม ใช่ไหมครับดังนั้นมันจะเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่สองของเรานะครับสี่ชนะด้วยแต้มสี่ ห้า หก แปดหรือเก้าให้แทงฝั่งเดิมนะครับโอเคดังนั้นนะครับเราต้องแทงแดงฝั่งเดิมเพราะแดงชนะด้วยปอกเก้าเมื่อกี้นะ เอ่อสำหรับผมนะครับสามไม้แรกผมจะต้องมั่นใจที่สุดนะครับเพื่อนๆนะผมจะ all in ไปเลยนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับสำหรับใครที่มีทุนน้อยสามารถแบ่งแทงไปก็ได้ตรงนี้เอาดิมึงแปดหลังเข้าไปตรงนี้เย็ดเคนะเพื่อนๆนะครับอย่าทำตามนะครับสำหรับใครที่มีทุนน้อยๆนะครับอย่าทำตามอย่า all in แบบผมการที่ผม all in ไปนะครับผมเพื่อจะเอ่อ มั่นใจสุดๆแล้วแล้วก็จะมีแบบสมมุติว่าเราเสียไม้หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีเงินไว้แทงทบในไม้ถัดไปนะครับโอเคมาเพื่อนๆเมื่อกี้แดงชนะด้วยแปดหลังใช่ไหมครับแปดแต้มดังนั้นเข้าคอนเซ็ปต์ไพ่ที่สองกันอีกเหมือนเดิมนะครับสี่ ห้า หก แปด เก้านะครับดังนั้นแดงชนะด้วยแปดแต้มเราก็ต้องแทงแดงตรงนี้ all in ไปห้าร้อยแปดสิบห้าบาทอีกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆตรงนี้มาลุ้นกันเลยนะครับมาลุ้นกันเลยตรงนี้มา เอายังอีก <laughs> โอเคเถอะนะรีบเปิดเถอะน้องสาวตรงนี้อือหือโอเค มา ป๊อปอือหือตรงนี้เปิดหกกับสี่มาขอป๊อกไปก่อนขอป๊อกไปก่อนโอ้โหเฮ้ยเท่ จั่วอะไร อือหือมันจั่วโค้งกูชนะไปอีกแล้วซิไม่ต้องจั่วเลยตรงนี้ <laughs> สองต่อสี่นะครับเพื่อนๆมาไม้นี้กินอีกแล้วนะครับผมนะต่อไปไม้ต่อไปนะครับผมจะ all in ไม้สุดท้ายแล้วนะครับไม้ต่อไปก็คือไม้ที่สามของเรานั่นเองโอเคเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับแดงชนะด้วยแต้มสี่ ห้า หก แปด เก้ากันอีกเช่นเคยนะครับดังนั้นมันจะเข้าคอนเซปต์ไม้เอ่อคอนเซปต์ไพ่ที่สองของเราก็คือสี่ ห้า หก แปด เก้าให้แทงฝั่งเดิมนะครับผมนะ โอเคมา จัดไปเลยนะครับอ้าว ทำไมน้องเขาไม่แจก ทำไมเวลาไม่ขึ้น <laughs> ขอร้องละนะครับโอเคมาอ๋อเขาจะแจกอ๋อเขาจะเปลี่ยนคนแจกไพ่เยเทแจมโบขาวจั๊วนะครับ <laughs> โอเคแบบนี้มีกำลังใจในการแทงนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเครอน้องเขาตอกบัตรกันหน่อยนะครับโอเคฝากไว้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ Open Chat ของหลอนชักไพ่นะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับมาแชร์เทคนิคการเดินเงินดีๆหรือเทคนิคการมองเขาไพ่ดีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็นะครับเทคนิคการแทงดีๆมันมีอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆก็คือได้แล้วพอนะครับ <laughs> ก็คือได้แล้วอย่าไปดันต่อนะครับได้แล้วก็คือได้นะได้แล้วถอนนะครับมันต้องมีวินัยในการเล่นนะเพื่อนๆอย่าไปหาดึงดันนะครับเพื่อนๆตรงนี้มา อีหนูแจกไพ่เร็วๆนะครับเมื่อกี้ เออแดงชนะด้วยสี่แต้มใช่ไหมลืมเลยได้บัตรโอเคแดงชนะด้วยสี่แต้มนะครับดังนั้นมันเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่สองของเราตอนนี้นะครับใครที่ติดติดเหล้าติดสุราติดสารเสพติดไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าเราจะลงแดงนะ <laughs> โอเคลงแดงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทตรงนี้พี่จ๋าขอแบบดีๆนะแบบเน็กๆปรับเขาให้โอ้โหจวนอากาศทั้งคู่ อย่าป๊อกโอ้โหโอเคมันห้าแต้มกูขอกงขอกงเนี่ย ป๊อกข้าว ตรงนี้ขวัญใจตัวเดิมรับประทานทั้งโต๊ะ <laughs> โอเคตรงนี้เพื่อนๆเรา all in ครบสามตาแล้วได้เงินมา สองพัน กว่าบาทเย็ดที่โคตรเยอะนะครับตรงนี้อือหือมาต่อไปเป็นแบบ แบ่งแทงแบบชิวๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้ น้ำเงินเฮ้ยแดงปอกเก้านะครับแดงปอกเก้าแดงชนะด้วยเก้าแต้มเข้าคอนเซปต์ไพ่ที่สองอีกแล้วนะครับผมโอ้โหมึงจะมาเป็นมังกรมังกือแล้วนะตรงนี้นะครับอือมาชนะด้วยเก้าแต้มดังนั้นเราจะต้องแทงสีเดิมนะครับเราต้องแทงตัวเดิมนะเพื่อนๆสามารถแบ่งแทงได้เลยตานี้พบยัดไปแม่งเจ็ดร้อยบาทนะครับสูตรนี้โคตรแม่นนะเพื่อนๆยังไม่ยังไม่พลาดสักตานะครับยังไม่พลาดเลยนะครับตั้งแต่แทงมานะเพื่อนๆมาดูกันนะว่าตอนแทงจบตอนเราจบคลิปนะครับตอนจบวันนี้นะว่าเราจะเสียสักไม้ไหมนะครับโอเคมาตรงนี้ปั๊บ หกหกว่ะ อือหกหกเจอป๊อกแปดไปในเมืองตรงนี้ขวัญใจตัวเดิมรับประทานทั้งโต๊ะ <laughs> ยึดเคป๊อกแปดมาตรงนี้นะครับดังนั้นแปดแต้มนะครับ ชนะด้วยแปดแต้มเข้าคอนเซปต์เข้าไพ่ที่สองของเราเหมือนเดิมถ้าชนะด้วยสี่ ห้า หก แปดหรือเก้าแต้มนะครับให้แดงฝั่งเดิมเย็ดเคลงแดงแบบรัวๆใครตายได้ตายก่อนเลยนะครับตรงนี้ <laughs> โอเค ลงแดงแบบรัวๆนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับมามาดูกัน ปั๊บก็ให้นะมีเศษมีอะไรลงไปได้เลยนะครับพวกคู่พวกโบนัสพวกไทยเกมนะลงได้เลยแล้วแต่ศรัทธานะครับผมตรงนี้นะ โอเคขอให้ออกแดงแล้วกันนะครับ
Okay.
<coughs> มาเพื่อนๆมับเข้าให้จั่วหน้าแปดแบบนี้ก็ต้องจั่วกงตามมาสิวะนะจั่วกงตามมาสิวะขอเป็นกงโอ้โหแปดกับสามอยู่ที่ แต้มเดียวนะครับโอ้โหมันสองแต้มกูขอจั่วมากกว่าสองตรงนี้เย็ดเค ห้าแต้มไปเดี๋ยวมึงตรงนี้เย็ดเคสวยงามอารามแท้นะครับผมนะเพื่อนๆตรงนี้ <laughs> โอเคนะครับผมนะชนะด้วยห้าแต้มนะครับดังนั้นก็ยังอยู่เขาไพ่คอนเซ็ปต์ที่สองของเราเหมือนเดิมนะครับชนะด้วยสี่ ห้า หก แปดหรือเก้าแต้มเมื่อกี้ชนะด้วยห้าแต้มนะครับก็ต้องลงฝั่งเดิมอยู่ดีนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะโอเคไปนะครับลงฝั่งเดิมลงแดงนะครับใครที่ติดสารเสพติดติดเหล้าติดสุราไม่แนะนำให้ทำตามนะครับตายได้ตายก่อนเลยนะเพื่อนๆใครรีบก็ตายก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าเราจะลงแดงนะครับตรงนี้ไป สี่ร้อยบาทของเรานะครับขอให้ออกแดงแบบเน็กๆออกแดงไปก่อนแบบไม่ต้องลุ้นโอ้โหหน้ากงไอ้เหี้ยหน้ากงกับสิบกงกับสิบเอ้ยมันหกแต้มหกแต้มขอร้องละ โอ้โห กงกับกงเย็ดแม่ขอสูงกว่าหกจะได้ไหมอื้อจั่วเจ็ดตรงนี้ สวยงามเพื่อนๆใครเห็นก็ว่าตายเมื่อกี้ศูนย์กับหกนะครับจั่วเจ็ดว่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอร้องละโคตรเวอร์นะสูตรนี้แม่งแม่นแบบจัดๆนะเพื่อนๆโอ้โหมังกรตอนนี้หางก็เริ่มยาวแล้วนะครับ มานะครับชนะด้วยหนึ่ง สอง สามหรือเจ็ดแต้มให้แทงฝั่งตรงข้ามซึ่งเมื่อกี้แดงเราชนะด้วยเจ็ดแต้มนะครับเราต้องไปแทงฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็คือน้ำเงินตอนนี้เราจะแบ่งแทงน้ำเงินสักเท่าไหร่ดีนะเอาไปที่น้ำเงินนะครับห้าร้อยบาทมีเศษมีอะไรกดไปเลยนะตรงนี้เพื่อนๆมามาดูกันนะครับผม ถ้าน้ำเงินชนะด้วยหนึ่ง สอง สามหรือเจ็ดอีกนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนไปแทงแดงนะครับแทงแบบนี้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังงงๆอยู่นะครับอยากสอบถามก็เข้ามาสอบถามในกลุ่มได้นะครับกลุ่มเอ่อ Open Chat ของเรานะครับเพื่อนๆตรงนี้ เจ็ดต่อสามจริงๆด้วยว่ะเพื่อนๆทำไมมันแม่นขนาดนี้วะกูขอร้องนะแบบแม่นแบบ แม่นชิบหายนะครับแบบแม่นเหี้ยๆนะสูตรนี้เพื่อนๆยังไม่พลาดสักไม้เลยนะครับแทงมาตรงนี้กำไรมา สี่พัน คุณผู้ชมแบบโอ้โหโคตรเวอร์นะครับใครมันจะไปทำได้นะครับแบบนี้อือสูตรนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นนะครับอยากเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่มีหวงไม่มีหวงสูตรนะตรงนี้เมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วยเจ็ดแต้มนะครับดังนั้นมันเข้าคอนเซปต์ไพ่แรกของเราหนึ่ง สอง สามหรือเจ็ดให้แทงฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคตรงนี้แทงแดงไปเลยเจ็ดร้อยบาทเพื่อนๆตรงนี้ไปนะครับ ปรับก็ให้ ปรับก็ให้ตรงนี้อือหือขอแบบดีๆแบบดีๆอือมันห้าแต้มกูขอจั่วหกหรือเจ็ดตรงนี้อือหือ ป๊อกแปดไปดินะเพื่อนๆตรงนี้มันจะยากตรงไหนนะครับสูตรดีๆกับการเดินเงินดีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆอือหือเย็ดเคขอร้องละนะป๊อกแปดไปดิมึงตรงนี้ชนะด้วยแปดเอ้ยสี่หรือห้าหรือหกนะครับหรือแปดหรือเก้าแต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับซึ่งเมื่อกี้แดงของเราป๊อกแปดนะครับเราต้องแทงแดงฝั่งเดิมนะครับเพื่อนๆตานี้ โอเค very good นะครับไปตานี้นะครับไปแบบด้วยความมั่นใจแบบสูงสุดนะเพื่อนๆตรงนี้ใส่แม่งไปเจ็ดร้อยนะครับมาลุ้นกันนะมาสุดท้ายแล้วเพื่อนๆตรงนี้นะครับมามาดูกันแบบดีๆแบบเด็กๆขอแบบชนะไปเลยได้ไหมนะ โอเคนะครับปั๊บมาตรงนี้อือหือขอแบบดีๆอือหือมันพลาดแล้วมันพลาดแล้วกูขอป๊อกก่อน เพื่อนๆไม้สุดท้ายแล้วนะครับผมนะไม้สุดท้ายแล้วตรงนี้นะ ได้มาจะเป็นพันสี่เอ้ยอู้สวยสวยนะครับอือหือตรงนี้ สี่ต่อหนึ่งเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมนะโอเคได้มาอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทรวมกับทุน สี่พันสองร้อย นะครับได้มา ห้าพัน กว่าบาทเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเงินคงจะขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้พอแล้วสำหรับกลุ่มต่างๆนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้ำเล่นกลุ่ม Open Chat หรือกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์ของ แอท จี Channel นะครับผมนะวันนี้ผมพอก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ได้มาเท่าที่ควรแล้วสวัสดีครับผมจุ๊บๆ